ถ้าอยากได้สิบล้านไปฟ้องเอาที่ศาลเขาบอก อันนี้มีบางคนบอก มีบางคนเคยพูดกับผมผมจำขึ้นใจถึงวันนี้แล้วผมก็ไม่เคยคิดจะโกรธจะแค้นอะไรเลยผมก็ผ่านมาตลอดเรื่องเงินเรื่องทองผมไม่คิดจะเป็นอะไรแต่วันนี้ผมคิด และเจอกันอีกหลายเรื่องราว เช็คบิลหมด ผมปกป้องเพื่อลูกผมนะไม่งั้นลูกผมโตมาไม่ไม่เหลืออะไรให้ลูกผมมันจะลำบาก มันจะลำบากเพราะว่าผมก็ทำมาตอนนั้นเยอะเหมือนกัน มีบางคนเนาะอันนี้มีบางคน เคยซื้อรถมีเพื่อนบางคนเพื่อนบางคนเพื่อนผมเพื่อนผม เพื่อนเก่า ซื้อรถก็ขอคืน อืม ผมทำงานกับเพื่อนผมมาผมผมมีเงินกับเพื่อนผมตั้งหลายร้อยบาท ร้อยสองร้อยบาทวันนี้ผมทะเลาะกับเพื่อนผม ผมขอแค่สิบบาทมาตั้งตัวไม่ให้ อยากได้ไปฟ้องศาลเอาผมเจ็บจี๊ดถึงหัวใจมาก่อนถึงวันนี้ผมผมมีผมรู้สึกว่าผมมี ผมมีเขาเรียกอะไรมีความมีเขาเรียกอะไรมี ความในใจแบบนี้คือแบบว่าเก็บกดกับเพื่อนคนนี้มานานแล้วเพื่อนผมมัน ตอนที่ทำไว้ก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะเป็นชื่อเราแต่พอเป็นชื่อเพื่อนมันก็ไปหมดผมขอเพื่อนผมแค่สิบล้านมันไม่ให้ผมมันบอกว่าไปฟ้องศาลเอาผมเลยแข็งแกร่งมาทุกวันนี้ไง ผมเลยมีทุกวันนี้ได้เพราะว่าผมเฮ้ยตายแล้วกู แย่แล้วนี่ฉัน แก ฉันแย่แล้ว ฉันขอแค่สิบล้านกับเพื่อนฉันเพื่อนฉันบอกว่าอะไรรู้ไหม ไปฟ้องศาลเอาสิ ชื่อใครล่ะ ฮะ แก ทำไมแกถึงทำกับฉันได้ฉันยกมือขึ้นไหว้ฉันวิ่งขี่รถ ขี่รถงองงงไปที่ศาลหลักเมืองอุดรไปกราบลงท้าวเวสสุวรรณอาศัยบารมีท่าน บอกว่ารู้ไหม วันนี้ลูกแย่มากลูกไม่มีอะไรเลยลูกไม่ได้อะไรออกมาเลย ลูกขอแค่สิบบาท มาตั้งตัวซื้อบ้านซื้อรถ ลูกไม่ได้ อืมลูกไม่ได้ งั้นลูกจะไม่เอาลูกจะไม่ไปถึงหนึ่งสองสามสี่ลูกจะไม่อยากไปต่อสู้ต่อรบต่อเทียนลูกจะออกมาสู้ใหม่แต่ขอให้ปู่นี่ ดลบันดาลฟ้าเบื้องบนนี่เสกลงมาให้ข้าพเจ้าได้ใหม่เยอะกว่าเดิมสาธุ เพื่อนฉันเอาไปสองร้อยบาท ขอให้ฉัน ได้คืนมากกว่าสองร้อยบาท ถ้าฉันไม่เคยโกงใคร ในวันนี้ทุกอย่างคือคำตอบ มือนี่ทุกอย่างคือคำตอบตอบเจ้าของหรือไม่ต้องตอบผู้ใดตอบตัวเองให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปหาคำตอบจากคนอื่นตอบตัวเองให้ได้ก่อนหรือยังว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่ สังคมมีตา เอฟ ซี แฟนคลับมีตามีสมองคิดตาม ทุกอย่าง เริ่มต้นจากต้นเหตุถึงมีปลายเหตุ ไม่มีต้นเหตุปลายเหตุไม่เกิดขึ้น ปลายเหตุไม่สามารถเกิดขึ้นก่อนในต้นเหตุ แต่ถ้าเกิดต้นเหตุเกิดขึ้นปลายเหตุปลายเหตุมันตามมาแน่นอน สองร้อยบาทเพื่อนกินขนมอิ่มหนำสำราญทุกวันนี้ เพื่อนซื้อคืนสิ เพื่อนมาซื้อสิ เพื่อนฉันทุกวันนี้มันก็รวยมาก มันเลยไม่ก็ไม่เขาเขาไม่ค่อยสะทกสะท้านเพราะว่าเขารวยมาก แต่ดิฉันล่ะคะ ดิ้นรนทำมาหากินปีหนึ่งด้วยน้ำพักน้ำแรงเริ่มใหม่อีกหนึ่งครั้ง พิสูจน์ให้กับทุกๆคนให้เห็นว่า เห็นหรือยังวันนี้ว่าผมทำอะไรอยู่ เห็นหรือยัง ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาผมเจออะไรมาบ้าง ร้องไห้ไม่ได้ดีใจ แต่ข่อยรู้สึกว่าข่อยภูมิใจ ว่า ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา ผมสู้มาหนักมาก ทำงานหนักมาก กว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้ ถึงวันนี้ กว่าจะมีรถมีบ้านมีทุกอย่างที่เสียไป กว่าจะมีอะไรได้ทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะทำให้เห็นว่าฉันทำได้ ฉันหาเงินได้ คือให้ไปไม่ได้เสียใจเลยพี่น้อง เขารู้สึกว่าข่อยดีใจว่าข่อยเก่งมาก แบบ คือแบบปีนึงแต่ทำค่ายมาแบบ หนักมากจริง จนมีทุกวันนี้ได้แบบ โอ้กว่าจะเริ่มใหม่ได้อะ มัน เพราะเราไปทุ่มทุกอย่างนั้นจนแบบ เราไม่เหลืออะไรเลยแบบ เขาบ่เหลืออย่าง บ่ได้เสียใจบ่อย่างพี่น้องข่อยดีใจที่ข่อยแบบ เออแบบสู้มาแบบอดทน ยึดมั่นความดีของเจ้าของ ยึดมั่น ยึดมั่นความแบบ พาร์ทกูก็สู้เจ้าของหักว่าแบบสู้ตัวเองมากแบบ ออกมาแต่เกิบอีหลีแบบ สู้มือนี่เพื่อนก็ใช้เงินแสบมาก ใช้เงินแสบมาก ผ่านมาก เงินมันหมดเป็น เงินร้อนอ่ะเงินอะไรที่ไม่ใช่ของเรารับรองมันอยู่ไม่นานไม่นานหรอกบอกไว้ก่อน แต่ก็สร้างเพราะ ไม่ได้ดีใจไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้เสียใจกับใครไม่ได้เสียดายใครแต่ว่า ร้องไห้ขอบคุณตัวเองว่าแบบปีนึงที่ผ่านมาแบบปื๊ด ทำค่ายเพลงสู้ไปรีวิวไปมานี่กว่าจะได้เงินล้านกว่าจะได้เงินร้อยกว่าจะได้เงินสองร้อย เหมือนเริ่มใหม่ไปจากทำมาเป็นห้าหกปีอะ ลูกสองคนอะ จนมาถึงตอนเนี้ย คือไม่เหลืออะไรเลยแต่วันนี้เริ่มใหม่ อย่างภาคภูมิใจโดยเจ้าของ ด้วยตัวเองไหม อืม ด้วยตัวเอง ต้องขอบคุณตัวเองไม่แบบว่า เฮ้ยแกฉันแบบ ทำงานหนักมากเริ่มใหม่หมด เพื่อนฉันก็สุขสบาย อยากซื้ออย่างก็ซื้อแต่กูอิดอดเปรี้ยวกินบาน กว่าจะเป็นหลักเป็นแรงได้ซุมือนี่ อดเก็บเงิน แต่เพื่อนฉันนี่ตี ใส่เงินสนามมันไหวโอ้ อยู่น้ำกันกูหูอยุ่มีสำใดเพราะออกมาใส่เงินสำนีโอ้ไม่ใช่ละ ละลายซับละ เพื่อนฉันเด้ออันนี้พูดถึงเพื่อน เพื่อนเก่าสมัยเรียนน้ำกันเฮ็ดธุรกิจน้ำกัน